สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับครูแหววในวิชา Maker เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวครูแหววจะพานักเรียนไปทำอะไรไปทำสิ่งประดิษฐ์อะไรนั้น เดี๋ยวติดตามชมกันเลยค่ะ
มาถึงขั้นตอนในการทำนะคะ ก่อนอื่นคุณครูจะฉีกกระดาษออกเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ นำมาม้วนๆให้มันเป็นคล้ายๆหลอดนะคะนักเรียน แล้วก็จะเอากาวติดเพื่อที่จะให้มัน สามารถอยู่คงทนนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นคุณครูก็จะ รีดกระดาษให้เป็นเรียบๆนะคะ แล้วเอากาวมาทาในกระดาษให้หมดเลย แล้วก็ม้วนกระดาษค่ะนักเรียน ม้วนให้เป็นก้อนกลมๆนะคะ เราจะสามารถม้วน ให้เป็นก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ อันนี้คุณครูไม่ได้ฟิกว่าเรียนจะสามารถม้วนทับกันได้กี่รอบ แต่ว่ามันจะมีม้วนที่เป็นฐานอีก อันหนึ่งนะคะ จะเป็นม้วนใหญ่ๆเลย ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็หลังจากนี้ก็คุณครูก็จะนำกระดาษที่เราม้วนได้นะคะ มาแปะลงในฐาน เพื่อที่จะทำเป็นตะกร้านะคะนักเรียน แล้วก็แปะไปเรื่อยๆจนถึงที่เราพอใจแล้วคิดว่ามันน่าจะใส่ของได้แล้ว โอเคแล้ว แล้วก็พอแค่นี้แล้วก็เป็นการเสร็จสิ้นค่ะ
ค่ะหลังจากที่นักเรียนประดิษฐ์สิ่งของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะประดิษฐ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาพูดถึงเรื่อง สิ่งที่จะต้องส่งคุณครูมาด้วยก็คือ สิ่งแรกก็คือสิ่งประดิษฐ์นะคะ ที่เรียนประดิษฐ์ขึ้นมา แล้วก็ อย่าลืมการนำเสนอของตัวเองให้ทำเป็นคลิปวิดีโอส่งคุณครูค่ะ